จังหวัดขอนแก่น ร้านส้มตำอั้นไม่อยู่ คิดราคาเพิ่มปริมาณพริก แม่ค้าส้มตำที่จังหวัดขอนแก่นอั้นไม่อยู่ เพิ่มราคาส้มตำตามจำนวนเมล็ดพริก หลังราคาพริกปรับขึ้นสูง ยอมรับเพิ่งเจอของแพงในรอบ 10 ปี ส่งผลให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น กำไรลดลงกว่าเท่าตัว ในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจราคาอาหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น หลังราคาพริกสดและผักหลายชนิดปรับขึ้นราคาส่งผลกระทบต่อร้านจำหน่ายอาหาร โดยเฉพาะร้านส้มตำ ซึ่งต้องใช้พริกเป็นหัวใจหลักในการประกอบอาหาร พบว่าที่ร้านส้มตำไผ่เงิน ร้านขายส้มตำ ลาบ ก้อย ตั้งอยู่ถนนศรีธาตุประชาสรรค์ ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้มีการปรับราคาเฉพาะเมนูส้มตำขึ้นอีก 2-3 บาท ตามจำนวนเมล็ดพริก เฉพาะกรณีที่ลูกค้าคนไหนที่สั่งเผ็ด แต่ถ้าลูกค้าสั่งส้มตำปกติ ก็จะคิดราคาจานละ 40 บาทเท่าเดิม ส่วนราคาอาหารเมนูอื่นๆ อย่างลาบ ต้ม ก้อย ยังคงราคาปกติที่จานละ 50-60 บาท นางทิตาภา ศรีคาม อายุ 61 ปี เจ้าของร้านไผ่เงินได้เล่าว่า ตอนนี้ราคาสินค้าที่แพงขึ้นกระทบต่อทางร้านเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพริก จากเคยซื้อกิโลกรัมละ 80 บาท ปัจจุบันต้องซื้อกิโลกรัมละ 150 บาท ต้นหอมจากเคยซื้อกิโลกรัมละ 50 บาท ต้องซื้อกิโลกรัมละ 150 บาท มะละกอจากกิโลกรัมละ 10 บาท ซื้อที่กิโลกรัมละ 30 บาท ส่วนมะนาวจากเคยซื้อลูกละ 1 บาท ต้องซื้อที่ลูกละ 5 บาท ยอมรับว่าทุกวันนี้ต้นทุนแพงขึ้นจากเดิมมาก ทำให้กำไรลดลงกว่าเท่าตัว จากที่เคยขายได้วันละ 10,000 บาท ปัจจุบันเหลือแค่ 4-5,000 บาทเท่านั้น ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนในรอบ 10 ปี ที่สินค้ามีราคาแพงมากถึงขนาดนี้ โดยเฉพาะพริกสด เพื่อความอยู่รอดของทางร้าน จึงต้องเพิ่มราคาส้มตำขึ้นอีก 2-3 บาท ตามปกติเมล็ดของพริก ใครที่สั่งเผ็ดมากก็ต้องจ่ายแพงขึ้น ส่วนใครสั่งส้มตำปกติก็คิดราคาเท่าเดิมที่ครกละ 40 บาท ส่วนราคาอาหารอื่นๆ ก็คิดราคาเท่าเดิม แต่จะลดปริมาณลง เพื่อจะได้กำไร ขณะที่ลูกค้าลดลงกว่าครึ่ง จึงอยากวอนไปยังรัฐบาลชุดใหม่ ที่จะเข้ามาบริหารประเทศ ให้ช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาปากท้อง โดยเฉพาะราคาสินค้าทางการเกษตรที่แพงขึ้นในขณะนี้ด้วย
มันอิหยังเนี่ยขึ้นเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้กระทบเบิดซุอย่างซุแนวเลย อุปกรณ์ของก็คือ บักพริก ต้นหอม บักหุ่ง บักนาว
ขึ้นหลายปานใดครับ
จั่งบักพริกจั่งซี้ก็ขึ้นเท่าโตเลย จากเคยซื้อ 80 ก็มาขึ้นเป็น 150 ต้นหอมเคยซื้อ 50 บาทก็มาขึ้น 150 บักหุ่งเคยซื้อโลละ 10 ก็มาขึ้นเป็นโล 30 บักนาวเคยซื้อหน่วยละบาท ตอนนี้ 5 บาท
ตอนนี้ได้กำไรบ่
หาว่าได้กำไร บ่มี พอได้กินซื่อๆ พออยู่ได้ บ่มีกำไร หากำไรยาก
เขาแก้ปัญหาจั่งใดครับ
บ่ ตอนนี้ยังบ่ได้ขึ้น
แต่ว่าถ้าผู้ใดสั่ง
ถ้าผู้ใดสั่งเผ็ดก็สิเพิ่มเป็น 2 บาท
ค่าบักพริก
ค่าบักพริก 2 บาท
เพื่อจะได้ให้กระจายได้กำไร
เพื่อจะได้ทุนคืนจักหน่อย
ลูกค้าบ่นบ่ครับ
บางคนก็บ่บ่น บางคนก็บ่น บางคนก็เข้าใจเฮาว่าของมันแพง ซุมใดไปตลาดนี่ เขาก็สิฮู้จักอยู่ว่าของมันแพง ตอนนี้เขาเข้าใจเฮาอยู่
ลดลงบ่ครับลูกค้า
โอ้ย ลูกค้าลดลงกายครึ่ง จากเคยได้มื้อละหมื่น ตอนนี้เหลืออยู่ 3,000 จั่งซี้ กายครึ่งบ่บัดนี้
สิแก้ปัญหาจั่งซี้ได้บ่
ผู้ใดสิมาซอยเฮาบัดนี้
อยากให้รัฐบาลชุดใหม่ซอยอยู่
อยากให้รัฐบาลชุดใหม่ซอย อยากให้ซอยอีหลี ซอยเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นแหน่ ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้น ให้คนมาหันมาซื้อมากินมาจับมาจ่ายจั่งซี้แหม คือเก่าแหม
ให้ลดลงบ่ ให้ลดสินค้ามันลงจั่งซี้บ่
แม่น พวกถุงอิหยังซี้ พวกอุปกรณ์ที่เฮาเอามาปรุงเครื่องนี่ พวกรสดี พวกถุง พวกดีงัว พวกที่ผ่าน อย. น่ะ ขึ้นเบิดเลย
เอกพงษ์ พุทธา ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน